สวัสดีครับผมคนทำกิน Channel นะครับคลิปนี้นะฮะผมจะมาแนะนำ การชงกาแฟสดนะครับในแก้วไซส์ 16 ออนซ์ซึ่งเป็นแก้วที่เข้มข้นนะครับผมวันนี้ผมจะไม่ใส่พวกครีมเทียมอะไรเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ จะใช้นมข้นหวานนะครับ ประมาณ 25-30 ml นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นนมนะครับผมใช้นมสดแล้วก็นมข้นจืดผสมกัน1 ต่อ 1 จะใช้อย่างละ 20 ก็คือ เทไปเลย 40 ml ครับ นี่นะครับนมสดพาสเจอไรส์แล้วก็นมข้นจืด อย่างละ 20 ml เสร็จแล้วครับ กาแฟสดคาปูชิโน่ แก้วไซส์ 16 ออนซ์ครับผม แล้วก็เติมฟองนมครับ ตามสไตล์คาปูชิโน่ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูคาปูชิโน่เย็นในแก้วไซส์ 16 ออนซ์นะครับคือไซส์นี้มันเป็นไซส์แก้วที่ ได้มาตรฐานที่สุดแล้วก็ทำกาแฟได้เข้มข้นที่สุดเลยโดยน้ำเอสเปรสโซ่เราจะใช้อยู่ที่ 60 ml นะครับก็คือแต่ถ้าเกิดเป็นแก้วไซส์ 18 20 22 นะครับเราก็จะปรับน้ำเอสเปรสโซ่ขึ้นไปซึ่งมันก็จะเป็นการลากช็อตดึงน้ำกาแฟให้เกิน เกณฑ์มาตรฐานนะครับแต่ตัวแก้วไซส์ 16 ออนซ์เนี่ยเราจะใช้น้ำกาแฟขนาดที่มาตรฐานที่สุดนะครับแล้วก็ปรุงด้วย นมข้นจืดนมข้นหวานแล้วก็นม สดพาสเจอไรส์นะครับผม top ด้วยฟองนมครับ โอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็หลักๆสำคัญเลยนะครับเม็ดกาแฟที่ผมใช้ก็จะเป็นของ Coffee Premier นะครับ ที่สำคัญเลยคือเรื่องของเมล็ดกาแฟนี่แหละที่เป็นหัวใจหลักสำคัญในการทำ เมนูกาแฟสดนะครับผมโอเคคลิปนี้ผมก็มาฝากแค่นี้นะฮะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามที่ช่องคนทำกินด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ